สวัสดีครับ มาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ รูปถ่ายปีห้าสองนั่งกระดานนะครับ เลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้ขนาดห้อยคอนะ แต่ว่าบานนี้ไม่มีป้ายเหลืองนะ ถ้ามีป้ายเหลืองนี่พันพันกลางๆนะพันห้าพันหกนะครับ ปีห้าสองบานนี้จะออกเป็นจะเป็นสีม่วงอยู่แล้วนะ จะเป็นฟิล์มม่วงอยู่แล้ว ของของเก๊จะจะเม็ดจะแตกนะเม็ดจะแตกมาที่วงนอกนะครับ ของแท้ตัวลายเม็ดสีจะเป็นเส้นจะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นแถวเป็นแนวนะเฉียงประมาณนี้สภาพสวยนะครับเลี่ยมมากาวไม่เข้าเลย เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท ก่อนขายกันพันกว่านะเนี่ยแปดร้อยครึ่งองค์ปีหกสามมีเขี้ยวนะครับ ครึ่งองค์ปีหกสามมีเขี้ยว อันนี้รอยกาวจากที่หนีบตอนเลี่ยมนะเป็นเปื้อนข้างนอกนะครับไม่เกี่ยวกับตัวกระดาษนะกาวเปื้อนข้างนอกเวนเขี้ยวตรงนี้หกสามแบบมีเขี้ยว เอาพันสี่แล้วกันหกสามมีเขี้ยวนิยมสุดพันสี่ร้อยบาท ใบหอกหลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคายนะครับพิมพ์วงเป็นบล็อกวงเดือนจังหวัดหนองคายเนื้อตะกั่วพระใส
ไม่ได้กินยาเลยกินนมแล้วไม่ได้กินยา
วัดโพชัยเอาเจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยวันแรกๆเปิดพันกว่าขาดทุนแล้วเอาเจ็ดร้อยบาท กุเวนหรือชัยชัยซิ่งเอียนะครับ วัดกลางปีศูนย์ห้าจังหวัดสงขลารุ่นแรกนะครับท้าวกุเวนหรือชัยซิ่งเอียนะนี่เป็นเทพเจ้าด้านโชคลาภนะครับปีศูนย์ห้าวัดกลางจังหวัดสงขลาเป็นเนื้อว่าน พระเก่าปีลึกนะ ก่อนพระเล่นกันสามสี่พันนะตอนนี้ก็ราคาลงลงมาหน่อย เอาไวๆเลยเอาพันห้านะครับพันห้าผาใต้จังหวัดสงขลาพันห้าร้อยบาท แหนบสกรีนหลวงพ่อมุ้ยไอ้หลวงพ่อเต๋หลวงพ่อเต๋นะครับสภาพสวยแชมป์ แหนบสกรีนหลวงพ่อเต๋ สวยมากนะครับสวยแชมป์โลกเลย คมชัด เอาพันห้าร้อยบาทนะครับพันห้าร้อยบาทนะสกรีนหลวงพ่อเต๋พันห้าร้อยบาท ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อดินนะครับ พระสวยมีหน้าตา ติดชัด ด้านหลัง ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ คู่นี้นะยกคู่ไปเลย หน้าตาติดแบบนี้นะเอาแค่แปดร้อยแล้วกันเอาแปดร้อยบาท ยกคู่ ขุนแผนห้าเหลี่ยม วัดรัตนชัยจีนนะครับได้มาสององค์ จำไม่ได้แล้วว่าใครสั่งนะ ปั๊ม ชื่อวัดชัดๆเลยคมๆเลย ของเก๊เยอะมากถึงมากที่สุดนะครับของเก๊น่าจะมากกว่าของแท้ไปแล้วตอนนี้ ของแท้ต้องดูเนื้อประมาณนี้นะครับ เอาองค์ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หนึ่งพันสี่ร้อย บาทขุนแผนวัดจีนปีหนึ่งแปดหลวงพ่อกวยเสกนะพิธีจตุรพิธพรชัย หลวงปู่ทวด พิมพ์ A วัด คอกหมูนะครับ พิมพ์ A นิยมสุดวัดคอกหมูหมูตัวเดียวนะหายาก หมูตัวเดียวพิมพ์ A วัดคอกหมูพิมพ์ A นะครับ คมชัดนะ
กินอันเดียวแล้ววันนี้กินหนึ่งกับ
พระสวยคมชัด
อันเดียวอะ
เอาเร็วๆเออมาเร็ว
พระเล่นกันแปดเก้าพันนะ อันนี้แบ่งปันไปเลยนะครับเอาสักสี่พันห้าแล้วกัน สี่พันห้าร้อยบาท
อ้วกนี่
พิมพ์ A นิยม
ๆอ้วกเลย อืม
คอกหมูพิมพ์ A ไม่อยากแกะออกจากซีลนะครับ
เบาพัดลมทำไมลมแรงเกินไป
ปิดเน็ตก่อนเดี๋ยวพวกทักมา เดี๋ยวหลุด
นะ
ธรรมชาติเดิมๆสวย สวยแชมป์เลย เอา สี่พันห้าร้อย สมเด็จ หลังอุ ไม่รู้ที่เลี่ยมกันน้ำนะครับ แต่เดาว่าจะเป็นทางสายกรุงเทพ สมเด็จแท้นะครับ ไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย แน่นอน
เฮ้ยมาหลังนี้เหรอ ให้มาไม่กล้วย
หลังอุ เอาสักเจ็ดร้อยแล้วกัน เจ็ดร้อยบาท ไม่รู้ที่แท้สวยเก่านะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ดุลนะครับ ยุคต้นนะ เป็นล็อกเก็ตหลังอัฐบริขารนะครับ นี่อยากปั๊มผง ด้านหลังมีมวลสาร แล้วก็ปั๊มยันอัฐบริขาร แล้วก็มีจีวรหลวงปู่ติดมาด้วยนะครับ ล็อกเก็ตยุคต้น สร้างน้อยนะ หายากมาก
เปื่อย เด็กเกิดมา
ล็อกเก็ตยุคต้นหลวงปู่ดุล เอาสัก สามพันห้าร้อย บาทแล้วกัน สามพันห้าร้อย บาท ยุคต้นนะครับ ล็อกเก็ตยุคต้นหายากมาก rare item เลย สามพันห้าร้อย รูปหล่อหลวงพ่อจงเนื้อเงิน วัดหน้าต่างนอกนะปีสาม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  สามเจ็ด นะครับ ปีสามเจ็ด รูปหล่อหลวงพ่อจงเนื้อเงินปีสามเจ็ด เอาแปดร้อยบาท ออกจากวัดน่าจะเป็นพันนะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อจง เอาแปดร้อย รูปหล่อหลวงพ่อแพร ท้องแตกนิยมนะครับ หลวงพ่อแพร ท้องแตกนิยม ใกล้ทองเดิมสวยๆ รอยคราบเบ้ายังอยู่เลยเนี่ยดำๆ เอา พันสามนะครับ พันสามร้อยบาท ไปขายถึงพันเจ็ดพันแปดนะอันนี้ไวๆพันสามตามทุนเนี่ย ทุนมาไม่แพงก็เปิดไม่แพงนะครับ ปิดตา หลังอุหลวงพ่อเจียมวัดกำแพงนะครับ จังหวัดชลบุรี เนื้อ ว่านผสมผง หนึ่งในห้าเสือเมืองชลนะฉายาหนึ่งในห้าเสือเมืองชล ตรงนี้น่าจะเคลือบแล็กมานะ เนื้อสวยมากเก่าสวย เอาพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท อ่ะใครสนใจก็ทักมานะที่ ไลน์ ไอ ดี A C A L V E T E นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ